ซื้อทุเรียนพี่โต๊ะ เห็นไหมคะ บายไหมจ๊ะ บายไหมคะ
การจราจรหนาแน่น
บายไหมคะพี่ห้าสิบบาทจ้ะ
เอาเชือก ผักออกเลยค่ะผักออกเลยค่ะ เฮ้ยใบพัดไว้ใบพัดไว้ ใบพัดไว้ใบพัดไว้ เย้ เฮ้ยซื้อมะม่วงโลนึงม่วงโลนึง โอ้โหพูดถูกใจ
ซื้อสิซื้อสิจอจอ นี่ดูหัวเรืออ้าว ดูหัวเรือก่อน
โอ้โห
แล้วตะโกนบอก
หัวเรือปลาทูซะด้วย ซื้อ
คุณน่าเข้าไปนะ
เข้าไปทำไมเราไม่มีอะไรเลย
ที่เรามาสองคนนะ
เออ แล้วจ้างลุงมาเลยนะส่วนตัวลุงเข้าร่องหน่อย
ต้องล่อง เขาล่องเลยลงแจ๋วเลย
ฮัลโหล
โอ้ my god
เชือกนี้ไว้แขวนกุนเชียง
คิดเหมือนกันเลย คิดเหมือนกันเลย
นี่ยังไม่แขวนไอ้พวกนี้
โอ้ยเขาแขวนกันละ ใครบอกแขวนไส้กรอกวะ
ตัวเองแหละพูดซะดังไม่ได้ยิน เชียร์กัน
ระวังมือวางมือ มีบ้องเหรอวะหาบ้องซื้อบ้องดีกว่า
ต้องถอดแว่น ออกขึ้นไปนั่งอีกข้างบนเลย
อ๋อ ลุงก็ไปเทียบกาบเรือฟางนู้นเลยเด้
ปากไว้วะเนี่ย
ไม่หรอก
ต้นอะไรอ่ะ
โอ้โหงั้นหนวกหูหนวกหูทั้งวันเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ม่วงด้วย อะไรหาวนะ
เอาชามไปเลยเอาชามไปเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาชามลอย อยน้ำมาไง เดี๋ยวกลับมา ก็เดี๋ยววนมา ไม่เดี๋ยวกินน้ำคลอง
ทีเดียวเลยเหรอ
เออทีเดียวเลยกลัวกลัวคอเลยกลัวคอ
เอาหลอดไปอย่างเดียวแล้วกันจบนะ ฝนตกร้านฟ้า เดี๋ยวเอาไว้แล้วนะโอเคแล้วเอาฝั่งไหนฝั่งไหน
เดียว
อ่ะส่งตะเกียบ
เอากินตะเกียบกัน
โอ้โหสวยสวยเรือเรือสวย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ่ายอ่ะเดี๋ยวหน้า
เนี่ยอันนี้เนี่ยกินด้วยกินไหมจะได้แล้วเหรอ
ขายดีไหม
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้
อยู่ใครมั่ง
ทำไมพวกอาหลับเยอะวะ
ตกเลย ตลาดน้ำ อยู่เต้แล้วเขาอยู่นั่งอยู่บนเรือหลายคน
เบียร์ ที่เนเลมา
โอ้หลายคนมาก ไม่จริง
ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล มาแล้วมาแล้วก็เตีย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 วมาแล้ว
แม่สั่งให้แปดชาม
อ่ะส่งแบงค์หลังก่อนส่งแบงค์หลังก่อน
ดีดีดี น้องกั๊กไว้ก่อนได้ปะ
ฮะ ใช่ใช่
มาพร้อมกันแหละ
ก็เตี๋ยว
ยกมาได้ไงวะสี่ห้าสาม
อ้าวป้าด้วยกาแฟแล้ว
อ้าม แรก อ้าวของใคร อ่ะเอาไป
เดี๋ยวเผื่อเหลือออกไม่ได้กินนะ
ยังมีกาแฟอยู่เลยป้า ครับพี่เต้เขาให้เครื่องเนี่ย